สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ TJ Farm ของเรานะครับจะมารีวิวนะครับสินค้าของเรานะครับชิ้นหนึ่งนะครับ คือเครื่องร่อนแบบมือหมุนนะครับ ตัวนี้ไซยาวที่90 เซนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เรียกว่าไซนะครับ นะไซยาวที่ 90 เซนแล้วก็อันนี้นะครับปากไซนะครับ ปากไซกว้าง 30 เซนนะครับ ทีนี้เครื่องร่อนตัวนี้นะครับ ก็บอกข้อดีของเครื่องร่อนตัวนี้ก็คือว่าเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ มีขนาดกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ทำงานง่ายครับผมไม่ต้องใช้ไฟนะครับ ประหยัดไฟด้วย แล้วก็สามารถที่จะถอดเก็บได้นะครับ ตัวนี้ถอดได้ทุกชิ้นนะ ถอดได้ทุกชิ้นแข็งแรงครับผม แล้วก็ทำงานง่ายเด็กก็สามารถที่จะใช้ได้ด้วยครับผมเดี๋ยวสาธิตวิธีการใช้เลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าปากไซนะครับ ตรงอันนี้ต้นทางนะครับ ต้นทางเนาะตัวนี้ ปลายของไส้นะครับ ตรงส่วนปลายของไส้นะครับ ส่วนที่ไส้เดือนจะไหลตกลงมาตรงนี้นะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือว่าส่วนที่มูลไส้เดือนจะตกลงมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องเอวา น้องเอวา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอวาจะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้เนาะเอวาเอาสมมตินะครับ สมมติตุ๊กตาของน้องเนี่ยเป็นตัวไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวน้องจะตักแล้วใส่ไปอ่ะน้องใส่เข้าไปเลย ค่ะเอาเพื่อนใส่เพื่อนเข้าไปเลย ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปลึกๆหน่อย ใส่เข้าไปลึกๆแล้วก็เอาออก ใส่เข้าไปลึกๆนะครับ แล้วก็จะหมุนนะครับ ตัวน้องไส้เดือนเนี่ยครับเขาก็จะหมุนนะครับ แล้วเขาจะมาตกที่ตรงนี้นะครับ ส่วนปลายของ ตรงนี้นะครับ ส่วนปลายของไส้นะครับ วิธีการทำงานก็ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ จะสบายหน่อยครับผมประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงด้วยครับ ไม่เหนื่อยเท่ากระมังนะครับสำหรับผู้เลี้ยงใหม่ก็แนะนำที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ในเมื่อ ถ้าเกิดว่ามีหลาย ๆ กระมังแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะทุ่นแรงนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาถูกนะครับ ติดต่อได้นะครับ TJ Farm กาญจนบุรีนะครับ สวัสดีครับ เอวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า